หญ้าที่ดีคือหญ้าขน แต่ หญ้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะ
พี่วิธีดูแพะใกล้คลอดนี่ดูยังไงเนี่ย
วิธีดูแพะที่จะออกไข่อะนะ
อ้าวแพะบ้าเลยมีไข่
วิธีดูแพะใกล้จะคลอดเนี่ยเราดูง่ายๆเลย นี่ตามมาดู
โอ้โหโดด
หนึ่งเลย จะเริ่มกินเก่งกว่าปกติแบบอาการแพ้ท้องนี่จะเริ่มกินเก่งกว่าปกติ เหมือนแบบแพ้ท้อง แต่ถ้ามันแบบอีก15 วันคลอดอย่างเงี้ย นมมันจะลงนี่เรามาดูนี่ นมลงอย่างเงี้ยเนี่ย
บ้านั่นไข่
เอ้าโอ้โหเราก็นึกว่านมแม่เดี๋ยวเรามาดูนมลง นี่ นมลงแบบนี้แสดงว่าใกล้คลอดเนี่ยแบบดาวเรืองเนี่ย
โหวิ่ง
อันนี้อีกเดือนครึ่งก็จะคลอดแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าท้องแต่ถ้านมแบบแบนแห้งแต่ท้องอ้วนอย่างนั้นอ่ะแสดงว่าเป็นเบาหวานต้องระวัง ถ้าท้องเนี่ยนมต้องลง ท้องต้องป่องเท่ากันนี่อะไรของแพรวาไอ้นี่มันคืออะไร What is this ฟันมันเหยิน ถ้าใครอยากได้สายพันธุ์ฟันเหยินเนี่ยก็ต้องมีที่เราที่เดียวในประเทศไทย เหยินแบบน่ารัก นี่เจ้าน้องออมนี่ น้องออมนี่ก็ท้องนี่ ใกล้จะคลอด
กินต้นอะไรวะ
อีกประมาณเดือนครึ่งคลอดนี่ แต่ตัวนี้จะดีอย่างหนึ่งคือที่ ลูกอะจะกินนมดีเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะมาดูที่นมเราจะพูดถึงเรื่องนมนี่
เอาไปไหน
นมจะมีสองสีเป็นแบบสีช็อกโกแลตกับนมรสหวาน ตรงนี้จะทำให้ลูกแพะเนี่ยตัวอ้วนขึ้นเพราะว่านมมีสองสี นี่ตรงนี้สำคัญมากถ้าแพะไหนมีนมสองสีเนี่ย แสดงว่าลูกกินนมดี นี่ฟาร์มเรามีแพะหัวนมสี่เต้าเยอะมากเลยเนี่ย นี่หัวนมสี่เต้า นี่ เห็นไหม หัวนมแพะจะมีสี่เต้า
อุ้ย กินอะไรไม่รู้ แม่งกินหมดเลย
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศสบายๆยามเย็นของเรากับสายพันธุ์กินหญ้าแห่งประเทศไทย หญ้าที่ดีคือหญ้าขน แต่ หญ้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะ ก็คือ หญ้าที่เอามาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานั่นคือหญ้าที่ดี <laughs> นู่นควันจากโรงงาน ควันจากโรงงานที่มันระเบิดเนี่ย แม่งจะมาถึงคอกเราอยู่แล้วเนี่ย มลพิษเนี่ยอันตรายมากเลยนะสารพิษเนี่ย
นี่เราก็ตุนอาหารแล้วแพะเรา
ช่วงนี้เราปล่อยลงมาตุนอาหารเป็น มื้อสุดท้ายก่อนขึ้นคอกเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะระเบิดอีกทีตอนไหนตอนนี้สมุทรปราการน่ากลัวมาก นี่มาแล้วน้องออมนี่เริ่มวิ่งไปตุนแล้วน้องออม เราก็จะเริ่มตุนอาหาร ส่วนนั้นก็จะเข้าป่าแล้ว ไปให้งูเหลือมแดกมัน ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดในแก๊งนี้ แก๊งนี้ก็จะเป็นแพรวากับลูกของเขา4ตัวนี่ ลูกแพรวาหมดเลย เพราะว่าแพรวาเลี้ยงมาเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไปดูควันไฟที่มันระเบิดบึ้มบัม อีไม่ได้ลากเจ้า นี่เลย เสริมเวลาดูแพ้ท้องเนี่ย หนึ่งเลย เราต้องดูที่ท้องมันนี่แล้วเราจับดู อันนี้ประมาณ8ตัวเป็นสายพันธุ์แพะออกไข่8ฟองเนี่ย เราจะรู้ได้เลยเนี่ยเราจับแค่นี้เรารู้แล้วว่ามีแพะ8ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีดูแพะเนี่ยดูไม่ยากดูไม่ยาก ดูที่ท้องเนี่ย8ตัวเนี่ยดูที่นม นี่อันนี้มาดูนมแบบทูโทนอันนี้นมมันจะมีสองชนิดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเนี่ยนมสีน้ำตาล กับนมสีขาวเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นอันนี้เป็นสายพันธุ์นมทูโทน อันนี้จะให้ลูกเนี่ยลูกจะกินนมดี จะไม่มีการเบื่ออาหารเพราะเด็กอ่ะก็เหมือนแพ้เด็กอ่ะมันจะเบื่ออาหารเพราะฉะนั้น ต้องให้มันกินนมแบบทูโทนเท่านั้น สายพันธุ์แพะที่ดีเนี่ย ต้องดูที่หูนี่เห็นไหม ถ้าหูอย่างเงี้ยแสดงว่าสายพันธุ์ดีชัวร์เนี่ย นี่ เจ้าตัวนี้ก็คือน้องออมแม่พันธุ์รุ่นถัดไปของเรา น้องออม มันติดคนนะเนี่ยมันไม่ยอมมาไหนเหรอ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน ผีไม่ได้รักเจ้า